ทำไว้โชว์ก็ได้นะครับผมได้หลายแบบนะครับผมได้ทั้งทานเองได้แบบกินผักปลอดสารได้โชว์ด้วยได้ดูสวยงามด้วยด้วยอะไรอย่างนี้ครับได้หลายๆอย่างนะครับผมอยู่ที่มุมมองแล้วก็การจัดวางของเรานะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ยามเย็นนะครับ ผมได้เตรียม อุปกรณ์ในการปลูกผักไว้ทานเองในบ้านนะครับ นี่ก็ได้จัดการเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเป็นการปลูกผักเอาไว้ทานในในครัวเรือนของเราเองนะครับ ผมด้วยเข่งขนมจีนนะครับ ผมขนาดหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ทำคลิปในการปลูกผักสลัดในเข่งขนมจีนไปก็มีพี่ๆหลายคนก็โทรมาว่าให้ผมไปเอาเข่งขนมจีนที่บ้านอะไรนี้บางคนก็ มีความใจดีก็ขับรถเอาเข่งขนมจีนมาให้ผมที่บ้านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ ผมวันนี้ผมก็เลยจะมา ทำคลิปเพื่อที่จะให้ทุกคนดู การปลูกผักสวนครัวอันนี้ปลูกเราปลูกไว้ทานเองนะครับ อันนี้เป็นการแนะนำว่าผมจะปลูกไว้ทานเองในเข่งขนมจีนนะครับ ผมไม่ได้ปลูกเอาไว้ขายนะครับ ผมแล้วก็ชั้นบนนี้ก็วันนี้ที่จะพามาดูอันดับแรกก็จะปลูกผักบุ้งก่อนนะครับ ผมอันนี้ก็เป็นผักบุ้งที่เราซื้อไว้เป็นฉบับแบบเอาไว้ทานเองที่บ้านนะครับ ผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพามาลงผักบุ้งก่อนนะครับ ผม ครับผมเมล็ดพันธุ์ในซองนะครับ นี่นะครับผม ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งนะครับ ผม นะครับนี่นะครับผมก็เดี๋ยวจะปลูกลงไปในเข่งขนมจีนก่อนนะครับ นี่นะครับ ใช้นิ้วเลยนะครับ ผมใช้นิ้วเลยสะดวกดีนะครับ ก็ปลูกไม่ต้องแช่นะครับผมไม่ต้องแช่ นะครับผมไม่ต้องไปแช่เมล็ดอะไรเลยนะครับ สำหรับ วิธีปลูกของผมนะครับ เราไม่ได้ปลูกแบบ ทำ ผักบุ้งอ่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้เราไม่ต้องแช่นะครับ ก็ปลูกได้เลยผักบุ้งก็ เดี๋ยวไม่กี่วันเขาก็งอกนะครับ ผมงอกไม่ช้านะครับ ผมก็มีความชื้นมีน้ำเยอะๆนี่งอกเร็วครับผม นี่นะครับ ก็ ตรงนี้เดี๋ยวจะปลูกผักสวนครัวทั้งหมดประมาณ สี่ห้า ชนิดนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มมาโรยผักบุ้งก่อนนะครับ ผมก็จะทำไว้สำหรับปลูกผักสวนครัวโดยเฉพาะเลยนะครับ นะครับผมผมก็ปลูกในเข่งขนมจีนนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าบางทีเราแบบว่าจะปลูกในวัสดุอะไรก็บางทีเราก็ไม่ต้องไป คำนึงถึง ค่าใช้จ่ายในการวัสดุในการนำมาปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองหาดูว่าอะไรที่มีอยู่ในครัวเรือนที่เราไม่ได้ใช้อะไรเนี่ยก็มาทดลองทำได้นะครับ ก็ อาจจะเป็นไอเดียอะไรดีๆมาแบ่งปันกันนะครับผม แต่สำหรับผมได้ทดลองปลูกแล้วก็ ก็ขึ้นปกตินะครับผมปลูกผักสลัดก็ขึ้นสวยงามปกติและเราก็จะได้ ลดปริมาณการใช้ดินของเราให้ น้อยลง จากที่เราในใส่กระถางอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะได้น้อยลงกว่าเดิมนะครับผม เราก็จะได้ ประหยัดดินด้วยนะครับ แล้วก็ได้กินผักด้วย ก็อัตราการงอกก็ปกติครับผม เนื่องจากเมล็ดพันธุ์เขาก็ดีนะครับ เมล็ดพันธุ์ของศรแดงเขาในการจัดเก็บในซองวัสดุของเขา ก็ดีเยี่ยมเลยครับสำหรับผมที่ชอบนี่ก็คือ เมล็ดของเขานี่เขาจัดเก็บในการขายมานี่เขาจัดเก็บมาอย่างดีเลยครับผมซองในการ บรรจุเมล็ดพันธุ์ที่จะนำมาขายเนี่ยของเขาทำอย่างดีมากนะครับ นี่นะครับชั้นบนผมก็ปลูกผักบุ้งก่อนนะครับเพราะผักบุ้งมัน ต้นมันชี้สูงผมก็เลยเอาไว้ด้านบนก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยว ด้านล่างอะไรอย่างนี้ผมก็จะมาเพาะต้นหอม ผักชีขึ้นช่ายนะครับผม นะครับก็จะปลูกผักสวนครัว ในบ้านเราเองนะเอาไว้ทานไว้ต้มจืดไว้อะไรอย่างนี้นะครับผม ไว้ทำหลายๆเมนูนะครับ ก็ ไหนๆเราก็มีอุปกรณ์แล้วนะครับมีคนใจดีมีพี่ๆเนี่ยครับผมนำมาให้นะครับผม ก็ทุกคนที่ได้ดูจากคลิปเขาก็ นำอุปกรณ์มาให้ก็ถือเป็นการโชคดีของผมนะครับผม นี่ครับ เพื่อจะได้ทำ เผยแพร่ให้กับทุกคนได้ดูด้วยนะครับก็จะได้มาทำด้วยกันนะครับผม นี่นะครับก็โรยไปเรื่อยนะครับผมโรยไปเนี่ยครับไม่ต้องไปกำหนดอะไรนะครับโรยไปได้เลยหรือบางคนไม่ต้องขีดเส้นก็ได้นะครับก็โรยได้ปกติเออผมจะลองดูว่าให้มันขึ้นมาเป็นแบบเป็นเส้น ขนานขนานเท่าๆกันจะได้ดูสวยๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ปลูกได้ปกตินะครับโรยไปทั้งทั้งเข่งขนมจีนนี้เลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียงแบบผลก็ได้ นะครับ ผมก็ไม่ได้เอาอะไรมา โรยปิดด้านบนนะครับนอกจากว่าเดี๋ยวเอาดิน มาปิดหน้าด้านบนนะครับพวกฟางเฟิงไม่ต้องนะครับผม ก็เวลารดน้ำเนี่ยครับรอเมล็ดตั้งนี้เวลารดน้ำอย่ารดน้ำแรงๆนะครับเดี๋ยวเมล็ดมันจะกระเด็นหายไปแล้วก็กระเด็นไปเอียงไปอยู่อีกข้างอีกมุมนึงอะไรอย่างเงี้ยครับรดน้ำก็ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับผมอย่าฉีดแรงๆ นะครับดินที่อยู่ในเข่งขนมจีนเราก็จะได้นี่ด้วยนะครับผมไม่กระเด็นออกด้วยครับผม นี่นะครับก็เป็นการที่ เรียงเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปผมก็จะมา เอาพวกดินมากบด้านบนนิดหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะพามาดูความคืบหน้าต่อนะครับว่าอัตราการเจริญเติบโตของมันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาพบกันต่อนะครับผม ครับผมวันนี้ผมก็จะพามาดูบทสรุปของผักบุ้งในเข่งขนมจีนเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นผักบุ้งที่ได้ ยี่สิบ วันแล้วนะครับ อันนี้คือที่ทุกท่านเห็นก็คือ ยี่สิบ วัน ตั้งแต่ ยี่สิบ วันนี้ก็เริ่มทานได้แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งที่เราปลูกในเข่งขนมจีนนะครับนี่ครับ ก็จะเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดูว่าเราปลูกมานี่ ยี่สิบ วันแล้วครับผม ก็ ยี่สิบ วันก็เริ่มตัดไปทานได้แล้วนะครับ นี่นะครับผม ก็ตั้งแต่ ยี่สิบ วันจนถึง สามสิบ วันนี้ก็เริ่มเอาไปผัดแล้วก็จะเริ่ม ทานแล้วก็จะอร่อยจะกรอบหน่อยนะครับผมก็เลย สามสิบ วันไปก็จะแนะนำว่าเป็นการเอาไปต้มให้เปื่อยก็จะกินอร่อยเหมือนกันนะครับผมนี่ครับผมผักบุ้งปลอดสารปลูกในเข่งขนมจีนนะครับ ก็ที่จะทำให้ทุกท่านได้เห็นก็เพราะว่าอยากจะให้เห็นว่าเพราะเวลาเราปลูกลงในภาชนะใดก็ได้นะครับผมที่สะดวกที่แบบเราไม่ต้องไป ซื้อหรือว่าเราเอาของที่มีอยู่ในครัวเรือนมาใช้หรือมาปลูกอย่างเงี้ยครับผมใช้ได้นะครับ ก็ปลูกได้ก็งามเหมือนกันอยู่ที่การดูแลของเรานะครับผมนี่นะครับก็เป็นผักบุ้งที่ มีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับผมแล้วก็ปลูกง่าย เจริญเติบโตเร็วแล้วก็ระยะเวลาสั้นนะครับผมตั้งแต่ ยี่สิบ วันไปก็ทานได้เลยนะครับนี่นะครับผมส่วนโซนด้านหน้านี่ของผมที่เป็นเข่งขนมจีนก็จะเป็นพืชผักสวนครัวทั้งหมดเลยนะครับเพื่อมาปลูกเพื่อที่จะ ตั้งให้กับทุกคนได้เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่บ้านนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีพวกผักสวนครัวผักชีต้นหอม อะไรอย่างเงี้ยขึ้นช่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งที่ทำให้กับทุกท่านได้ดูในวันนี้นะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นผักบุ้งในเข่งขนมจีน นะครับผมนี่ครับง่ายๆนะครับ นี่นะครับผมเราก็ปลูกกันแบบ ไม่ยากครับโรยเมล็ดแล้วก็ดูแลปกติง่ายผมคิดว่าเป็นการปลูกที่ง่ายที่สุดแล้วก็ทุกท่านที่จะปลูกไว้ในบ้านนะครับผมว่าไว้ไว้ทานไว้ทานเอง นะครับเวลาเราอยากจะกินแบบทีละหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าเราก็จะมาตัดได้อย่างเงี้ยครับผมก็ลงทุนเมล็ดพันธุ์แค่ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท ก็ได้กินเยอะแยะเลยนะครับผมแล้วก็ปลูกลงไปในภาชนะที่เรามีอยู่ในบ้านนั้นก็ได้นะครับหรือจะเป็นตะกร้าแบบ อย่างอื่นก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมไม่รั่วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนไม่รั่วนะครับผมเราลองด้วยฟางเห็นไหมครับดิน ดินไม่รั่วดินไม่ออกให้ให้เห็นด้านบนดินไม่ออกเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับ ครับไม่รั่วนะครับเขาจะระบายอากาศได้ดีนะครับผม นี่ครับผม ครับแล้วก็จะทำให้โตสวยงามนะครับผมตั้งแต่นี้ตั้งแต่นี้ไปเดี๋ยวเขาจะยืดสูงขึ้นมาจนถึงอายุสามสิบวันก็ เป็นการเหมาะในการตัดเอาไปผัดไปผัดนะครับผม ครับผมก็สำหรับทุกคนที่แบบอยากจะมีมุมบ้านสวยๆก็เป็นการช่วยประดับบ้านได้อีก ทางหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นทำแบบสวยๆมาตั้งประดับหน้าบ้านหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับเรามีผักสวนครัวอะไรอย่างนี้เก็บไว้ทานเองอะไรอย่างนี้ครับผม ทำไว้โชว์ก็ได้นะครับผมได้หลายแบบนะครับผมได้ทั้งทานเองได้แบบกินผักปลอดสารได้โชว์ด้วยได้ดูสวยงามด้วยด้วยอะไรอย่างนี้ครับได้หลายๆอย่างนะครับผมอยู่ที่มุมมองแล้วก็การจัดวางของเรานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งในเข่งขนมจีนนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ